พูดอะไรเนี่ย นางคือน้องเจ้า
แต่ว่าจำได้ว่าตาน้องหญิงเหมือนดาวบนท้องฟ้า ทั้งโตทั้งดำสุกสว่าง ทำไมตานางถึงได้เล็กจัง
ข้าก็ว่าไม่เหมือนเท่าไหร่ พามาผิดคนหรือเปล่า
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ นางมีจี้ที่เราทิ้งไว้ ไม่ใช่นางแล้วจะเป็นใคร
ให้ตาย ทำไมมองแค่นี้ก็รู้แล้ว ไม่ได้ กว่าจะเข้ามาไม่ง่าย จะโดนมองออกไม่ได้
พี่ใหญ่ ท่านจำข้าไม่ได้เหรอ
อย่าทำแบบนี้กับน้อง น้องก็โตแล้ว หน้าก็เปลี่ยนได้ จะเหมือนตอนเด็กได้ยังไง
แต่ว่ามันไม่เหมือนจริงๆ
ยังจะกล้าอีก ไปสำนึกผิดซะ ข้าไม่บอกก็ห้ามออกมา
อ๋อ ได้ท่านพ่อ
หนิงเอ๋อ อย่าโกรธพี่เลย พี่เขาแค่ไม่เจอเจ้านาน เลยไม่คุ้นน่ะ
หนิงเอ๋อเข้าใจ
ฮูหยินของที่ให้เตรียมล่ะ เอาให้นางเร็ว
หนิงเอ๋อ นี่คือของที่แม่เตรียมให้ เจ้าคงหิว ข้าจะให้คนเตรียมอาหารให้นะ
ชาติที่แล้ว ตอนซุยซุยกลับมามีเครื่องประดับทองเงินอาหารหายาก ทำไมตาข้ามีแค่ปิ่นเก่าๆอันเดียว หูหยินไม่รู้จักวางตัวเลย
หนิงเอ๋อ เป็นอะไรไป ไม่ชอบงั้นเหรอ
ท่านแม่ หนิงเอ๋อชอบมากขอบคุณท่านแม่
<laughs>
คอยดู รอตั้งหลักปักฐานได้ สิ่งเหล่านี้จะต้องเป็นของข้า
หนิงเอ๋อไปเถอะ พ่อพาไปเดินรอบๆ มา
ทำไมถึงไม่รู้สึกเหมือนเธอเป็นเด็กเจ็ดขวบเลย
เอ่อ ขนาดปานยังสวยแบบนี้ เป็นดอกบัวเล็กๆ ผู้เฒ่าบอกว่ามีปานแดงติดตัวเป็นเทวดากลับมาเกิด ถ้าเป็นแบบนั้น ซุยๆเป็นเซียนดอกไม้แน่ <laughs> เสร็จแล้ว
ท่านนะชิงเหอ พี่ชายเทวดาจะกลับมาตอนไหน
คือว่า
วันนี้สำนักไทเสวี่ยสอนหนังสือ ทำไมเจ้าถึงได้มาสาย
ฝ่าบาทไม่รู้ว่าข้าพาเด็กกลับมา กระหม่อมแวะเที่ยวเล่นเลยหลงเวลา
เป็นโอรสราชวงศ์กลับไม่ก้าวหน้า คุกเข่าที่นี่หนึ่งวัน ทบทวนตัวเอง
พะยะค่ะ
ท่านอ๋องมีธุระ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็มาแล้ว
ก็ได้
ท่านชิงเหอพระมเหสีตามหา
เข้าใจแล้ว ข้าไปเดี๋ยวนี้ นี่ซุยซุยเป็นเด็กดี เดี๋ยวน้ากลับมา
อืม
อืม
เอ๊ะ เจ้าเหลือง มาหาข้าเหรอ พาไปหาพี่ชายเทวดาได้ไหม เจ้าเหลืองต้องมุดผ่านตรงนี้ไปจริงเหรอ อืม ก็ได้ พี่ชายเทวดาอยู่ไหน เอ๊ะ ถามลุงคนนั้นแล้วกัน ฮะ ฮะ
เจ้าเป็นใครกล้าบุกเข้ามาในวัง
ท่านอาจับโดนผมข้าแล้วเจ็บจังเลย
ข้ารู้จักเด็กทุกคนแต่ไม่คุ้นเจ้าเลยบอกมาเจ้ามาทำอะไร
ข้ามาถามทาง
ฉางชิง ฟาบาท เกิดอะไรขึ้น
ข้าแค่จะมาถามทางอยู่ๆท่านอาก็มาจับข้าตกใจหมด
จะบอกว่าจะถามทางข้าเหรอ
เจ้าค่ะข้าจะโกหกทำไม
บังอาจยังไม่คุกเข่าอีก
อาจารย์บอกว่าตอนถามคนอื่นอย่ากลัวหน้าแตกไม่ได้บอกให้คุกเข่า
อย่ากลัวหน้าแตก
หืม
เจ้าหมายถึงอย่าได้อายใช่ไหม
อืม ท่านลุงพูดถูกอาจารย์บอกว่าอย่าได้อายที่จะถาม ข้าจำผิดตลอดเลย
เจ้าเด็กคนนี้หน้าไม่คุ้นเลย แม่หนูน้อย
อืม
มานี่
อืม
เจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อซุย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 ที่แปลว่าทุกปี
อืม ชื่อดีนะ งั้นเจ้าบอกได้ไหมว่า เจ้าถามทางไปหาใครกัน
ไปหาพี่ชายเทวดา ตัวจะสูงสูงหล่อหล่อ เสื้อผ้าดูสวยงามบนหัวมีมงกุฎทองคำสวยงามมาก
งั้นเจ้าบอกได้ไหมว่า เจ้ารู้จักกับพี่ชายเทวดาได้ยังไง
ข้าตกจากภูเขาโดยไม่ได้ตั้งใจที่ทะเลสาบพี่ชายเทวดามาช่วยข้าอาจารย์ไปสวรรค์แล้วพี่ชายเทวดาเลยพาข้ามาด้วย
<laughs> ฟาบาท ที่ท่านอ๋องมาสายเกรงว่าเพราะช่วยคน ไปทำความดีมา กลับไม่อธิบายแม้แต่คำเดียว ข้าที่เป็นพ่อเขา ความจริงสักนิดก็รู้ไม่ได้เหรอ ฟาบาท ในวังมีกฎมากท่านอ๋องฉินต้องสงสารนางที่โดดเดี่ยวจึงไม่กล้าบอก
ท่านลุงรู้ไหมว่าพี่ชายเทวดาอยู่ไหน หืม ฮะ หืม
พี่ชายเทวดาเจ้าอยู่ในห้องโถงนั่น รีบไปเถอะ
อืมขอบคุณท่านลุง
ถอนองครักษ์ออกจากตำหนักใหญ่ อย่าให้ตกใจ พะยะค่ะ
เนี่ย พี่ชายเทวดา หาท่านเจอสักทีฮะ
ซุยซุยเข้ามาได้ยังไง
ก็เดินเข้ามาเจ้าค่ะ
แปลกจัง แล้วองครักษ์ล่ะ
พี่ชายเทวดา ซุยซุยทำท่านโดนลงโทษหรือ ขอโทษเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร อย่าคิดมาก
ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง ท่านอ๋องฝ่าบาทบอกให้พอได้แล้ว พรุ่งนี้อย่ามาสายอีก ท่านอ๋องไม่เป็นไรนะ
พี่ชายเจ็บมากหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ข้าทนได้
เดี๋ยวข้าช่วยเอง
ฮะ
เสร็จแล้ว
ข้าหายแล้ว ซุยซุยนี่เจ้าทำเหรอ ซุยซุย
ซุยซุย
ซุยตื่นสิ
ซุย
ตื่นสิซุยซุย
ฟื้นแล้ว นางฟื้นแล้ว
พี่ชายเทวดา ท่านนะชิงเหอ พวกท่านมองข้าทำไม ไม่ต้องห่วง ซุยซุยไม่เป็นไร ก็แค่เหนื่อย
ซุยซุยข้าถามหน่อย ขาของข้าเจ้ารักษาเหรอ
อืมใช่เจ้าค่ะ
ความสามารถนี้อย่าให้ใครเห็นเด็ดขาด ได้ยินหรือยัง
อาจารย์ก็เคยบอกว่าใช้ตามใจชอบไม่ได้แต่ซุยซุยไม่อยากให้พี่เจ็บปวด
เอาเป็นว่าเรื่องนี้มีแค่พวกเรารู้ ห้ามแพร่ออกไป ได้ยินไหม
เพคะ
ได้ยินไหมซุยซุย
เจ้าค่ะ จู่ๆพี่ชายก็ดุจัง
ท่านอ๋องจวนเจิ้นเป่ยโหจัดงานเลี้ยงต้อนรับลูกสาวฝ่าบาทให้ท่านอ๋องไปร่วมงานแทน
ซุยซุยไปเดินเล่นไหม
ไป
ได้ อ๋อ
แหมข้ารู้แล้ว
ขอบคุณเจ้าค่ะ ขอบคุณเจ้าค่ะ
ว้าวคนเยอะจัง
เจิ้นไปหัวการรบยอดเยี่ยมบุกเบิกดินแดนต้าเย่ฝ่าบาทจึงไว้ใจมีคนมากมายอยากเอาใจเขา
อ๋อ เจิ้นเป่ยโหเก่งจัง
ทุกท่านขอบคุณที่ให้เกียรติกัน ในที่สุดข้าก็พบลูกสาวแล้ว วันดีแบบนี้ทุกคนไม่เมาไม่กลับ
ดีดีเลย
ดีเลย
ดีมากดีมาก
ดีมาก
วิลลี่ไปไหน วันสำคัญแบบนี้เขาที่เป็นพี่ชายไม่มาได้ไง
อาจอ่านหนังสือยุ่งจนลืมเวลาข้าจะไปตามเอง
ไปเชิญคุณหนูมา
ขอรับ
<laughs> ใต้เท้าทั้งสองมาแล้ว
คุณหนูมาแล้ว
ศิษย์พี่
คารวะท่านพ่อ
อืม
ศิษย์พี่มาได้ยังไง
รู้จักนางเหรอ
อืม รู้สิ นางคือศิษย์พี่ของซุยซุย
แปลกจัง ศิษย์พี่ซุยซุยเป็นลูกเจิ้นเป่ยโหได้ไง
ข้าไร้ประโยชน์ รักษาจี้หยกเจ้าไว้ไม่ได้
ฮะ อาจารย์ซุยซุยตายไม่รู้สาเหตุ ต้องมีอะไรแน่ ต้องถามท่านโหน้อยหน่อย ซุยซุยรอข้าที่นี่เดี๋ยวอย่าไปไหนเดี๋ยวข้ามา
ได้เจ้าค่ะ พี่ชายเทวดารีบไปเถอะซุยซุยไม่ไปไหน
อืม
หนิงเอ๋อ นี่เสนาบดีกรมพิธีการ นี่คือผู้ตรวจการแผ่นดิน พวกเขาเป็นเสาหลักของแคว้น
คารวะท่านลุงท่านอา
ฮะบุตรีเจิ้นเป่ยโหช่างน่าเอ็นดูจริงด้วย
ลุงให้ผู้กันขนหมาป่าให้โตขึ้นมีความสามารถ
เป็นถึงผู้ตรวจการขุนนางใหญ่ชั้นสี่ให้ผู้กันแค่ด้ามเดียวเหรองกไปแล้วมั้ง
หนิงเอ๋อ
ขออภัยหนิงเอ๋อดีใจไปหน่อยแต่เล็กจนโตไม่เคยมีใครให้ของขวัญเลยเลยเผลอเหม่อลอยโปรดอภัยให้ข้าด้วย
ศิษย์พี่งั้นเหรอ
ท่านโหบุตรีอยู่ข้างนอกมานานท่านจะต้องชดเชยนางให้ดีนะ
หนิงเอ๋อ ของทุกอย่างในจวน ขอเพียงแค่เจ้าชอบ พ่อให้หมดเลย
ขอบคุณเจ้าค่ะ
<laughs>
ซุยซุย
ดาวน์โหลดและรับชมเพิ่มเติม